อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก้อยค่ะ Koy Creates in Texas ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้แวะตลาดอาหารทะเลสดแล้วนะคะ ก่อนจะไปถึงบ้านเพื่อนนะคะ เราก็มีความหิวค่ะ เพราะว่าระยะทางจากตลาดอาหารทะเลสดไปถึงบ้านเพื่อนนะคะ ใช้เวลาเกินกว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็เลยทนไม่ไหวค่ะ เราก็เลยแวะทาน crawfish กันเป็นอาหารกลางวันก่อนค่ะ How much?
Eight nine nine.
Eight ninety nine.
เอาเอาแบบ garlic สองพาวเอาแบบเผ็ดสองพาวไหม
ได้
อือฮึ Okay, we want uh, garlic butter two pound.
Okay, crawfish.
Then
Yes, please.
crawfish, please.
Okay. Um, did you want any corn potato sausage?
And uh
Corn.
corn
Corn? How many?
two.
Two? Okay.
Huh?
พอไหม Then
Yeah, พอ
And
we want uh, Cajun Cajun
Cajun. Two pounds of corn.
Cajun two pound.
okay.
Yeah.
And um, one second. On the garlic, mild, medium, spicy, extra spicy.
Spicy, spicy.
Spicy?
Definitely spicy.
Okay.
<laughs>
Extra เหรอ You want extra spicy or what?
Uh, that one just
Just spicy, right?
spicy.
Okay.
Okay.
Uh, Cajun, extra spicy or spicy?
Yeah.
Extra.
Extra. Okay. And any corn potato sausage or just two corn total?
Two corn. You want anything else?
No potato, no.
No, just two corn. Yeah, just two corn total.
Okay.
They have a pho too. You want some pho?
Huh? Really?
Uh-huh. Hot soup pho.
No, I'm good.
Maybe one one.
Um, I don't want. I don't want.
No?
I don't no. Yeah.
Your total, anything else?
You want anything else?
That's all. That's all.
That's it? Okay, total is gonna be forty-five eighty-one.
Yeah. ซอสเขาจะมีให้ สาม สูตรนะคะ มีให้เลือก สาม สูตร มี garlic butter มี Cajun style แล้วก็มี
จุน
hot and sour ไม่รู้ hot and sour นี่เป็นรสยังไงนะ เมื่อกี้เราสั่งมาแค่ สอง สูตรอะนะ
And for the table. Everything else right there, okay?
Thank you.
The sauce, all that right there.
อ๋อโอเค
Yes, ma'am.
ตรงนี้เขาก็จะมีซอส มีกระดาษอ้อกระดาษเช็ดมืออะไรให้พวกซอสนะคะ
กระดาษไปนะ
ค่ะ
So, like, we have Cajun,
Yep.
we have spicy cayenne,
อือหือ
we have the mix, salt, and then we have hot sauce, butter, ketchup.
What's the mixed salt?
It's uh like it's like light salt.
อ๋อ
Some people they like to dip it with salt.
โอเค อ่าฮะอ๋อโอเค
Yeah.
กรรมวิธีนะคะ เขาจะมีพลาสติกให้นะคะ แล้วก็ปู
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไปไปบ้านไปต้มปูกันไม่ใช่ทำไมมาโผล่ตรงนี้อะ
ต้มปูเดี๋ยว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 ขอกินก่อน
<laughs> ตอนนี้
อันนั้นทีหลัง
นางเกิดอาการ
อยากกิน
หิวขึ้นมานะคะ ก่อนจะถึงบ้านนะคะ เพราะว่าจากจุดที่เราไปซื้ออาหารทะเลเมื่อกี้นะคะมันห่างจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงอะนางก็เลยขอแวะกินก่อนแล้วหิวรอไม่ได้แล้วมันเที่ยงกว่าแล้วค่ะ
อือฮะเขาก็จะให้เราปูนะคะ
ปูโต๊ะแบบนี้นะคะ เขาทำไวมากเลยอะ
โคตรงนี้
ใส่ในถาดดีกว่า ดูมันเลอะเทอะเนาะ
เนี่ยค่ะ ได้มาแล้ว อันนี้เป็น garlic butter
เราสั่งมาสองสูตรนะคะ อันนึงจะเป็น Cajun ใช่ไหม
กระเทียม อ่าฮะกระเทียมกับไอ้นี่ กระเทียมกับ
เนยกระเทียม
กระเทียมกับบัตรเออกับเนยอันนี้เป็น
อือฮึ Cajun
พิเศษเผ็ดมากเผ็ดพิเศษนะ
อ่าฮะ
อือฮึ
อันนี้เราสั่ง extra เลยนะคะ extra spicy นะคะ
อ่านะ
แบบเผ็ดสุดๆเลยนะคะ
วันอ่าฮะมาค่ะเตรียมพร้อมค่ะ อุปกรณ์
ใส่ถุงมือก่อนนะคะ
อือฮึ
อันนี้ถาดนี้เป็น Cajun เป็น extra spicy นะคะ แบบเผ็ดมากๆของเขาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เราสั่งแบบ spicy แต่ว่าไม่ไม่
ธรรมดาอือฮึ
extra ไม่ไม่ extra spicy
โอ้ ดู ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
อือฮึ
น้ำลายไหลแล้วเดี๋ยวกัน ขอชิม ตัวนี้ใหญ่มาก เนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
เนี่ยอ่ะฮะ
อันนี้เป็น garlic butter นะคะ อันนี้ถาดนี้ อันนี้เป็น Cajun นี่เป็น
อืม
garlic butter อืมหอมเนยค่ะ
มากินแมลงกันค่ะ
เอาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ ตอนนี้มันหน้าร้อนแต่ว่าก็ยังพอมีอยู่เนาะ มันจะมีเยอะตอนช่วงสปริงอะนะคะ
อือฮึ
โอ
ก็มีนะเนื้อมันก็มีนะมันก็เต็มอยู่นะ
้มันมัน มันค่ะ
อืมอร่อยจังเลย โอ้แซ่บจริงๆนะอย่างที่เขาบอกจริงเนี่ย
อือหือ
อือหือแกสั่ง extra แกจะกินได้ไหมเนี่ยเผ็ดแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
อืมเผ็ดนะ
โอ้ my god ไม่รู้เลย <laughs>
อื มสั่งแบบเอามันอืมอร่อยอ่ะ
เราสั่งไปสองถาดนี้นะคะ รวมทั้งเครื่องดื่มด้วยนะคะ ถาดละประมาณสองพาวด์นะคะ
อืม
อืม
ข้าวโพดอย่างคนละอัน
เลอะเทอะ อืม สั่งข้าวโพดเพิ่มไปด้วย
ไปสี่สิบสี่สิบ
พาวละประมาณเก้าเหรียญนะคะ
สี่สิบห้าดอล
แปดเหรียญเก้าสิบเก้าอืมสองสองถาดนี้ แล้วก็เครื่องดื่มด้วยข้าวโพดด้วยก็สี่สิบห้าเหรียญค่ะ
อืม
อือหือ
โอ้เผ็ดอ่ะแกเผ็ดไหมนี่
ไม่เห็นเผ็ดเลย
เหรออืมลองนะดิ
ยังมั้ง <laughs>
อืม
โอ้โหหัวมันมันมากเลยค่ะ อือหือ คลิปนี้อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ
อืม อืมต้องกินให้มัน
ปากเปิก
ต้องกินให้มันอืม garlic มันหอมดีนะ
อืม กัดอะไรอะกล้ามมันเหรอ
อืม
มีเนื้อไหมอะ
มีอยู่ดีนะ
แต่ถุงมือนี่มันหยิบอะไรไม่ค่อยถนัดเนาะ
แล้วแต่เอามือใช่
แต่ว่ามันมันมันแสบอะดิเขาปูโต๊ะไว้อย่างนี้นะคะ เราก็
อือฮึ
วางเศษวางอะไรไว้นะเขาก็รวบไปทิ้งทีเดียวเลยเนาะ
เรานี่แหละรวบ
อ๋อเหรอ
เรานี่แหละทำเอง
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เขาหรอก
เขาไม่ทำให้ใช่ไหม
ไม่ถังขยะตรงนั้นไงนั่นน่ะแทชน่ะมันต้องใช้พลังงานเยอะ
<laughs> อืม อร่อยนะ butter นี่ลอง Cajun นะคะ
อืมเผ็ดแต่แซ่บ
อันไหน Cajun เนี่ยเหรอ
ค่ะจุน
สดนะคะ เนี่ย เนื้อ
เห็นไหมคะ
โอ้โห มันค่ะดูด่ะ มันค่ะ
เผ็ดมาก เก่งหลายสั่งเอ็กซ์ตร้านุ่น
<laughs> ไม่ประมาณตน <laughs>
ไม่ประมาณตนเลยปากบึนอีกแล้วค่ะ มันมันกว่ากันเยอะนะ นี่มันเหมือนจะลุงลังไงไม่รู้
เนาะมันไม่ถนัดหรอก
เอาเข้ามาซะเยอะเลย มันจะด่าเราไหมเนี่ย
ใช้มือแล้วนะคะ
ไม่มันไม่ถึงใจ
ไม่ใส่แล้วถุงมืออะ
เผ็ดก็เผ็ด
มันต้องดูดนิ้วด้วยค่ะ เขาอร่อยอร่อยอ่ะ
มา ขี้มันก็เยอะๆขี้ออกไป ไม่เค็ม
รสชาติมันคล้ายๆน้ำพริกเผานิดๆด้วยอ่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่มันเผากลิ่นเผาเผา
อืม สองคนสี่พาวเหมือนจะเยอะนะ
อืม
หมดอยู่นะ <laughs> หมดแล้วค่ะ
หมดละค่ะ
ดูค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะ ช่วยกันเก็บนะคะทีนี้
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของก้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ